ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปก็จะได้ฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่อง โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยพระมหาวิโรจน์คุตตวีโรวัดน้อยนางหงส์กรุงเทพมหานคร
ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอความเคารพ แด่พระเถรานุเถระ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระมหาวิโรจน์คุตตวีโร วัดน้อยนางหงส์ ได้รับอาราธนาให้มาเป็นผู้บรรยายธรรมในรายการ เรื่องที่อาตมาภาพจะนำมาบรรยายแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายในรายการในวันนี้ คือเรื่องเกี่ยวกับโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา หรือเราเรียกว่าโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เมื่อเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบโครงการ สร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หรือเรียกว่าหมู่บ้านโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดร่วมกับทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อน เพื่อเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ความสามัคคี เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตามดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือที่เราเรียกกันว่าคสช.ที่ได้ให้แนวทางในการแก้ไขปัญหา ด้วยการให้ทุกภาคส่วนในประเทศ ร่วมมือกันในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ และทำให้ประชาชน มีความรักสามัคคีกัน โดยเริ่มตั้งแต่ระดับครอบครัวหมู่บ้านตำบลอำเภอไปจนถึงจังหวัด ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ญาติโยมจะเห็นได้ว่าโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้น เป็นโครงการที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ทั้งฝ่ายฆราวาสและฝ่ายสงฆ์ ร่วมกันจัดทำขึ้นเพื่อต้องการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆก็คือ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ลดปัญหาความขัดแย้ง สร้างความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สิน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและสร้างความตระหนักรักเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำให้ประเทศชาติเกิดความสงบร่มเย็น และมีเป้าหมายของโครงการคือจะดำเนินโครงการนี้ ให้ครอบคลุมจำนวน เจ็ดพัน กว่าตำบล เจ็ดหมื่น กว่าหมู่บ้าน และประชากร หกสิบเอ็ด ล้านกว่าคน ภายในระยะเวลา สี่ ปี เริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปจนถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีคำถามนะญาติโยมว่าทำไมศีลห้าจึงมีความสำคัญมากขนาดนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาจจะยังไม่ทราบหรอกนะว่าความสำคัญของศีลห้า และอานิสงส์ของศีลห้าเนี่ยที่จะทำให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ในสังคมได้นั้นมันเป็นอย่างไรนะ ดังนั้นวันนี้นะอาตมาภาพเนี่ยจะได้แนะนำให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รู้จักศีลห้าทีละข้อนะ และชี้ให้เห็นว่าแต่ละข้อเนี่ย ทำให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ได้อย่างไรนะ เรามาเริ่มจากศีลข้อที่หนึ่งนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นภาษาบาลีก็เป็นภาษาบาลีเราเคยจะรับศีลกันว่าปาณาติปาตาเวรมณี ซึ่งความหมายภาษาไทยก็แปลว่าเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สัตว์ในที่นี้นะหมายถึงสัตว์มีชีวิตทุกชนิดนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย รวมไปถึงมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน และที่ว่ามีชีวิตนั้น เป็นอย่างไร ที่มีชีวิตนั้นก็นับตั้งแต่สัตว์นั้นมีปราณนะปราณในที่นี้ก็หมายถึงลมหายใจ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรืออยู่ในไข่ นะจนกระทั่งสิ้นลมหายใจคือตาย สัตว์ทุกชนิดย่อมมีสิทธิ์โดยชอบในการมีชีวิตของตนไปจนถึงตายไปเองนะ ผู้ใดทำให้เขาเสียชีวิตด้วยเจตนา ศีลข้อที่หนึ่งของผู้นั้นขาด การทำร้ายร่างกายนะคือทำให้ร่างกายเขาเจ็บพิกลพิการ และการทรมานกรรม คือทำความลำบากแก่สัตว์จนเกินเหตุเช่นใช้งานหนักเกินไป กักขังในที่คับแคบเปลี่ยนอิริยาบถไม่ได้ นำไปโดยวิธีทรมานเช่นลากไป ผจญสัตว์เช่นเล่นกัดปลาให้จิ้งหรีดกัดกันชนไก่ชนโค เหล่านี้คือการละเมิดศีลข้อหนึ่งทั้งสิ้นนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ท่านลองพิจารณาดูว่านะ เมื่อเรางดเว้นจากการฆ่าสัตว์จะทำให้เกิดความปรองดองสามัคคีได้อย่างไร ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะโยมก็เมื่อเราไม่ฆ่าใคร ไม่ทำร้ายใครนะก็ไม่มีใครทำร้ายเรานะความปรองดองความสามัคคีก็ย่อมเกิดขึ้นได้ เมื่อความปรองดองสามัคคีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ในทางพระพุทธศาสนา ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยยังมีอานิสงส์อีกด้วยนะโยม อานิสงส์ของศีลห้าข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ที่รักษาศีลข้อนี้สมบูรณ์แล้วนะไม่ว่ายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้หรือได้ไปเสวยผลบุญในสุคติโลกสวรรค์เนี่ย เขาบอกว่า ย่อมได้รับอานิสงส์ตามอัตภาพของตนถ้ากลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจะเป็นผู้ที่มีร่างกายสมส่วนไม่พิการ แขนด้วนขาขาดเป็นผู้แก้วกล้าปราดเปรียวว่องไว มีพละกำลังผิวพรรณผ่องใสเปล่งปลั่ง ไม่เศร้าหมองมีความอ่อนโยนนะวาจาไพเราะ เป็นเสน่ห์แก่คนทั้งหลายศัตรูไม่ทำร้ายเบียดเบียนไม่ถูกฆ่าตายนะเป็นผู้มีมีเป็นผู้มีโรคภัยเบียดเบียนน้อย และย่อมเป็นผู้มีอายุยืน เห็นไหมศีลข้อที่หนึ่งโยมสามารถทำให้คนในชาติปองดองกันได้แถมยังมีอานิสงส์อีกด้วยอันนี้คือ อาอานิสงส์ของศีลและสิ่งที่ทำให้เกิดความปรองดองจากศีลข้อที่หนึ่ง มาถึงศีลข้อที่สองนะศีลข้อที่สองถ้าเป็นภาษาบาลีก็จะว่าอทินนาทานาเวรมณี แปลเป็นภาษาไทยก็หมายถึงเจตนางดเว้นจากการลักทรัพย์นะ การลักทรัพย์คืออะไรการลักทรัพย์ก็หมายถึงการละเมิดกรรมสิทธิ์ในสิทธิ์ของคนอื่น ของหมู่คณะ หรือของส่วนรวม เอาของส่วนรวมมาเป็นของตนโดยวิธีของโจรที่เราเรียกกันว่าโจรกรรมนะการรักษาศีลข้อนี้ ก็คือเราต้องเว้นจากการโจรกรรม การโจรกรรมนั้นมีความหมายมากมายนะแต่อาตมาภาพจะสรุปให้ญาติโยมสาธุชนได้เห็นว่าโจรกรรมนั้นหมายถึงอะไร โจรกรรมก็หมายถึงการขโมยเอารับหลังนะ ชิงเอาซึ่งหน้า ขู่เอานะ รวมหัวกันยื้อแย่งเอาเถียงเอาชนะแล้วได้ของเขามา โกงเอาโกงเอาของเขามาซุกซ่อนเอาบางส่วนนะทำให้เขาหลงเชื่อแล้วเอาทรัพย์ของเขามา แอบสับเปลี่ยนของของคนอื่นเอามาเป็นของเรานะ เบี่ยงบ่ายลวงตาเช่นใช้เครื่องชั่งโกง หรือหนีและหนีภาษี เหล่านี้เราเรียกว่าโจรกรรมนะ เขาบอกว่าผู้ใดกระทำโจรกรรมอย่างนี้ได้นะ และได้ทรัพย์มาศีลข้อนี้ก็ขาด และญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลองพิจารณาดูนะเขาบอกว่า สิ่งที่เราได้มาทรัพย์ที่เราได้นั้นนะเขาหมายถึงทรัพย์ของตนก็มีนะไม่ใช่ทรัพย์ของคนอื่นเอาทรัพย์ของตนเองนี่แหละก็ถือว่าศีลขาดเหมือนกันมันเป็นอย่างไรนะ การได้ทรัพย์ของตนเช่น ตนควรจะจ่ายภาษีไปเท่าไหร่ แต่ว่าหลบเลี่ยงภาษี จ่ายน้อยกว่าที่กำหนดไว้ ทรัพย์ส่วนที่เสียไปนั้นเหมือนกับได้มาด้วยโจรกรรมจึงชื่อว่าผิดศีลนะถึงจะได้ทรัพย์ ที่เป็นทรัพย์ของตัวเองก็ตามไม่ได้ขโมยของใครเป็นทรัพย์ตัวเองก็ผิดศีลข้อนี้เช่นเดียวกัน อ่าท่านกล่าวไว้ว่านะโยมผู้รักษาศีลข้อนี้นอกจากระวังไม่ให้ศีลขาดเพราะโจรกรรมแล้ว ถ้างดเว้นจากการกระทำที่เป็นฉายาโจรกรรมเสียได้ ก็จะทำให้ศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งขึ้น ถ้าเว้น ไม่ให้ศีลของผู้นั้น ก็จะไม่ด่างพร้อยฉายาโจรกรรมนะในบางแห่งเนี่ยท่านแยกลักษณะออกเป็นสองก็คืออนุโลมโจรกรรมได้แก่การสมโจรคือสนับสนุนให้คนอื่นทำโจรกรรม ปอกลอกคือคบคนอื่นเพื่อหวังที่จะถือเอาทรัพย์ เช่นทำเป็นลักเขานะรับสินบนคือรับสินจ้างให้ตนกระทำหน้าที่ ฉายาโจรกรรมได้แก่การผลาญ การผลาญก็คือการทำให้ทรัพย์สินของคนอื่นเสียหาย เช่นเผาบ้านเรือนเขา หยิบฉวยถือเอาสิ่งของของคนอื่นมาด้วยความมักง่าย ทำนองถือวิสาสะหรือในทางพุทธศาสนาเราเรียกว่าความคุ้นเคย เราจะสังเกตได้ว่าตามข้อที่หนึ่งเนี่ยการผลาญเนี่ย การผลาญทรัพย์เนี่ยเป็นการทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายด้วยความขัดเคืองหรือด้วยความคะนอง ไม่ถือเอาทรัพย์นั้นมาเป็นของตนนะแต่เป็นเรื่องที่ อาจร้ายแรงยิ่งกว่าการถือเอาทรัพย์นั้นมาก็ได้อย่างเช่นการวางเพลิงเนี่ย เราไม่ได้เอาทรัพย์ของเขามาแต่ทรัพย์ของเขาเนี่ยเสีย เสียหายเป็นจำนวนมากศีลข้อนี้ก็ขาดเช่นเดียวกัน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายท่านได้ฟังความหมายของศีลข้อที่สองแล้ว ญาติโยมก็คงจะคิดว่าการที่เรางดเว้นจากการลักทรัพย์เนี่ยจะทำให้เกิดความปรองดองสามัคคีได้อย่างไร การที่เรางดเว้นจากการลักทรัพย์นะทำให้เกิดความปรองดองสามัคคีเนี่ยได้อย่างแน่นอน ก็เป็นเพราะว่า เมื่อคนนะ ทุกคนเนี่ยรักษาศีลข้อที่สองนี้ ก็ไม่มีใครอยากได้ของใครนะโยมพอใจในของของตน โยมลองคิดดูก็แล้วกันว่าสังคมที่ไม่มีใครอยากได้ของใครไม่มีใครขโมยของใครเนี่ย สังคมนั้น เป็นสุขไหมโยมอาตมาภาพเชื่อได้เลยว่าสังคมนั้นย่อมเป็นสุขได้โดยง่าย อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ศีลข้อที่สองทำให้เกิดความปรองดองสามัคคีในสังคมได้นะและในศีลข้อที่สองเนี่ยยังมีอานิสงส์อีกนะโยม อานิสงส์ของศีล ห้านะศีลห้าข้อที่สองนั้นคืออะไร ก็คือจะทำให้เป็นคนที่มีทรัพย์มากก็คนรักษาศีลข้อนี้นะ เป็นผู้ที่แสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมได้โดยง่าย โภคทรัพย์ที่ได้เสวยแล้วย่อมยั่งยืนถาวร สมบัติไม่ชิบหายเพราะโจรภัยอัคคีภัยและอุทกภัยย่อมได้อริยทรัพย์ย่อมไม่ได้ยินและไม่รู้คำว่าไม่มี อยู่ที่ไหนนะโยมย่อมเป็นสุขเพราะไม่มีใครมาเบียดเบียนนี่คือ สิ่งที่ทำให้ ศีลข้อสองเกิดสร้างความปรองดองสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคมได้นะอาตมาภาพจะอธิบายทีละข้อละข้อในเรื่องของศีลห้านะ มาถึงศีลข้อที่สามนะ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็บอกกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี แปลเป็นภาษาไทยก็คือเจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม กามในที่นี้หมายถึงอะไรกามในที่นี้ก็หมายถึงเมถุน คือการซ่องเสพกันระหว่างชายหญิง การผิดในกามหมายถึงการเสพเมถุนกับบุคคลที่ต้องห้าม ดังที่อาตมาภาพจะกล่าวให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ฟังดังต่อไปนี้ สำหรับผู้ชายนะโยมหญิงที่ต้องห้ามมีสามประเภทด้วยกันก็คือหนึ่งสัตสามิกาหญิงที่มีสามีแล้วเนี่ยไม่ได้เลยนะใครล่วงละเมิดไปก็จะต้องศีลขาด อันที่สองยาติยาติรักขิตาหญิงมีญาติรักษา คือมีผู้ใหญ่ปกครองไม่เป็นอิสระแก่ตนเองประการที่สามธรรมรักขิตาหรือจริตาหญิงที่จารีตรักษาคือมีจารีตไม่ให้สมสู่กับใครนะคนประเภทนี้ก็ได้แก่หญิงที่เป็นญาติหรือเป็นเทือกเขาเหล่ากอของตนนับขึ้นไปสามชั้นนะอันได้แก่ย่าทวดหรือยายทวด ย่ายายนะและรับลงไปสามชั้นอันได้แก่ลูกหลานเหลนและก็หญิงห่วงห้ามโดยข้อบังคับนะเช่นภิกษุภิกษุณี ภิกษุณีนะสามเณรีแต่ในปัจจุบันนี้พุทธศาสนาเถรวาทนั้นไม่มีแล้วนะรวมถึงหญิงรักษาอุโบสถศีล เอ่อเด็กหญิงนะผู้เยาว์นะผู้เยาว์เนี่ยเป็นต้นนะชายใดสมสู่กับหญิงต้องห้ามสามประเภทนี้ศีลข้อสามขาดนะ และสำหรับหญิงชายต้องห้ามสำหรับหญิงก็มีสองประเภทเหมือนกันนะสำหรับหญิงที่มีสามีแล้วชายอื่นนอกจากสามีตนเป็นชายต้องห้ามสมสู่ทั้งหมด และก็ประการที่สองหญิงไม่มีสามีถ้าเป็นคนที่มีผู้ใหญ่ปกครองดูแลมิใช่เป็นผู้อิสระแก่ตน ชายทุกคนย่อมเป็นบุคคลต้องห้ามสมสู่ทั้งสิ้นหญิงใดสมสู่กับชายทั้งสองประเภทนี้ศีลข้อที่สามก็ขาดเช่นเดียวกันนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อพิจารณาความหมายของศีลข้อที่สามแล้ว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คงจะ พอเข้าใจแล้วนะว่าการรักษาศีลข้อที่สามเนี่ย จะทำให้เกิดความปรองดองสามัคคีได้อย่างไร ต้องทำให้เกิดความสามัคคีได้อย่างแน่นอนก็เพราะว่าการไม่ล่วงละเมิดทางเพศ หรือการไม่มีเพศสัมพันธ์นะโดยไม่คำนึงถึงความสนุกสนานแต่ฝ่ายเดียวนะจะทำให้ปัญหาสังคมเนี่ย ไม่เกิดขึ้นนะปัญหาสังคมในที่นี้ก็เช่นการท้องไม่พึงประสงค์ การทำแท้งนะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะในสังคมเราใน ยุคสื่อสารเราก็จะได้เห็นว่ามันเป็นปัญหาแทบทั้งสิ้นนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะท้องไม่พึงประสงค์การทำแท้งเหล่านี้เป็นปัญหาสังคมทางนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ผิดศีลข้อสามสังคมเราเนี่ยมีความสุขแน่นอนเมื่อมีความสุขความปรองดองความสามัคคีก็ย่อมเกิดขึ้น และศีลข้อสามเนี่ยก็ยังมีอานิสงส์อีกนะโยมอันมีอานิสงส์ที่จะได้รับถ้าเรารักษาอย่างไม่ด่างพร้อยนะ อานิสงส์ของศีลห้าข้อที่สาม สำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะย่อมได้รับอานิสงส์ตามอัตภาพของตน ส่วนผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าบุคคลนั้นได้กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะเป็นผู้ไม่มีศัตรูเบียดเบียนนะเป็นที่รักของคนทั้งหลาย เป็นผู้มีทรัพย์สินบริบูรณ์ไม่เกิดเป็นหญิงหรือเป็นกระเทยอีก เป็นผู้มีสง่ามีอำนาจมากมีอินทรีย์ห้าบริบูรณ์และมีความสุขไม่ต้องทำงานหนักนี่คือ ศีลข้อที่สามทำให้เกิดความปรองดองและมีอานิสงส์มากนะ ต่อมาถึงศีลข้อที่สี่นะ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ว่ามุสาวาทาเวรมณีนะ ก็แปลความหมายเป็นภาษาไทยก็ว่าเจตนางดเว้นจากการพูดเท็จนะ การพูดเท็จในที่นี้นะก็หมายถึงการกล่าวมุสาวาทเป็นข้อห้ามในการรักษาศีลข้อนี้ หมายถึงการแสดงออกนะ ด้วยเจตนาบิดเบือนความจริงให้คนอื่นหลงเชื่อการแสดงออกทางวาจาคือพูดให้ผิดจากความจริงโกหกให้เห็นกันชัดๆอาการที่แสดงออกทางกายคือการกระทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดจากความเป็นจริงเช่นการเขียนรายงานเท็จหรือแกล้งพยักหน้าแกล้งสั่นศีรษะแกล้งแสดงกิริยาอื่นซึ่งเป็นที่รู้กันให้คนอื่นหลงเชื่อ แล้วก็ทำความผิดนะไปจากความจริงผู้ใดมีเจตนากระทำมุสาผู้ที่ตนต้องการโกหกนั้นเข้าใจความหมายนะว่าเขาโกหกศีลข้อนี้ก็ขาดนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาดูนะว่าความหมายของศีลข้อที่สี่ที่อาตมาภาพกล่าวไปแล้วเบื้องต้นนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะการรักษาศีลข้อที่สี่นี้ ทำให้เกิดความปรองดองสามัคคีได้เป็นเพราะว่าการไม่พูดปดพูดเท็จหรือมุสาวาท ก็จะทำให้คนในสังคมนั้นไม่เกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันนะถ้าเราไม่พูดปดมดเท็จนะสังคมที่ไม่พูดมุสาญาติโยมสาธุชนลองมองดูว่าจะเป็นสังคมอย่างไรนะเป็นสังคมที่น่าอยู่นะและเป็นสังคมแห่งการใช้ถ้อยคำที่สุภาพนี่แหละคืออานิสงส์ของศีลข้อที่สี่ที่จะทำให้เกิดความปองดองสมานฉันท์ในชาติได้ และอานิสงส์ของศีลข้อที่สี่ก็ยังมีอีกนะญาติโยม เป็นอานิสงส์ที่ ท่านได้กล่าวเอาไว้นะอานิสงส์ของศีลห้าข้อที่สี่เนี่ย ก็คือเป็นผู้ที่มีอินทรีย์ห้าผ่องใสท่านว่าอย่างนั้นนะมีวาจาไพเราะ มีไรฟันสม่ำเสมอเป็นระเบียบ มีร่างกายสมส่วนสมบูรณ์นะผิวพรรณเปล่งปลั่งดีมีกลิ่นปากหอมเหมือนกลิ่นดอกบัว มีวาจาสิทธิ์เป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไปไม่ติดอ่างนะไม่เป็นใบ้และเป็นผู้มีริมฝีปากแดงระเรื่อและบางนี่คืออานิสงส์และ สิ่งที่ ศีลข้อสี่ทำให้เกิดความปองดองสมานฉันท์ในชาติได้นะ มาถึงศีลข้อสุดท้ายคือศีลข้อที่ห้า ถ้าเป็นภาษาบาลีก็บอกว่าสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี ซึ่งเป็นภาษาไทยก็หมายถึงเจตนางดเว้นจากการดื่มน้ำเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนะ น้ำเมาอันเป็นวัตถุต้องห้ามในสิกขาบทนี้ ท่านจำกัดไว้ว่าเฉพาะสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือเมื่อเสพเข้าไปในร่างกายแล้วทำให้สติเลื่อนลอยนะขาดการควบคุมตนเอง ตรงกันนะตรงกับที่เราเรียกกันว่าสิ่งเสพติดให้โทษ ในสิกขาบทนี้นะท่านยกขึ้นเป็นตัวอย่างสองชนิดเช่นสุรากับเมรัยสุราก็ได้แก่น้ำเมาที่กลั่นนะเมรัยก็ได้แก่ น้ำเมาที่ยังไม่ได้กลั่นหรือเหล้าดิบ ตรงกับศัพท์ในคำสมาทานศีลว่าสุราเมรัยนะที่ท่านระบุไว้เพียงสองอย่างนี้ขอให้เข้าใจว่าท่านระบุเพียงตัวอย่างในทางปฏิบัติเราต้องถือหลักการใหญ่เป็นหลักคือการงดเว้นจากสิ่งมึนเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททุกชนิดนั่นเอง ตรงนี้นะอาตมาภาพสรุปความว่าวัตถุต้องห้ามนะ ของผู้รักษาศีลนะคือสิ่งเสพติดให้โทษในปัจจุบันนี้นะเช่นสุราเมรัยฝิ่นกัญชามอร์ฟีนเฮโรอีนยาบ้าหรือยาขยันหรือสารสงเคราะห์นะที่ผู้เสพใช้เพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศที่เราจะเห็นในปัจจุบันเนี่ยมีเยอะแยะยาเริบยาอีและยาไอเป็นต้น เราถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเสพติดไม่ว่าเราจะเอาเข้าไปสู่ร่างกายโดยวิธีใดก็ตามเช่นดื่มสูบสูดดมทาหรือฉีดก็ตามเนี่ยเราถือว่า เป็นการล่วงละเมิดศีลข้อที่ห้าทั้งหมดเลยนะในปัจจุบันนี้นี่คือความหมายของศีลข้อที่ห้านะและญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ลองมาดูว่าการรักษาศีลข้อห้านี้ทำให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์และความสามัคคีได้ก็เพราะว่าการที่คนไม่ดื่มน้ำเมา ก็จะไม่ล่วงละเมิดหรือกระทำผิดอื่นๆด้วยเพราะของมึนเมาเมื่อคนเสพเข้าไปก็จะทำให้ขาดสติทำให้ล่วงละเมิดศีลข้ออื่นได้โดยง่ายอีกด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อคนทุกคนไม่เสพสิ่งเสพติดทั้งมวลสังคมย่อมมีแต่ความสุขเป็นแน่แท้นะญาติโยมเชื่ออาตมาภาพได้และอานิสงส์ของศีลห้านี้นะก็คือท่านบอกว่าเป็นผู้รู้กิจการของอดีตอนาคตปัจจุบันได้รวดเร็วมีสติตั้งมั่นทุกเมื่อนะมีความรู้มีปัญญามาก ไม่เป็นบ้าไม่ใบ้ไม่มัวเมาหลงไหล มีวาจาไพเราะมีน้ำคำเป็นที่น่าเชื่อถือมีความซื่อสัตย์สุจริตนะทั้งกายวาจาและใจ นี้เป็นอานิสงส์ของศีลนะ แต่ละข้อที่อาตมาภาพได้นำเสนอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ฟังกัน การรักษาศีลให้บริบูรณ์มิให้ขาดนะญาติโยมแม้จะรักษาได้ไม่สมบูรณ์ครบทุกข้อแต่รักษาได้เพียงข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่ามีความสำคัญมากมีประโยชน์มากย่อมได้อานิสงส์จากการรักษาศีลนั้นๆแต่อานิสงส์ที่ได้ก็คงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ขึ้นลงอยู่เฉพาะมนุษย์สมบัติกับสวรรค์สมบัติเท่านั้น คือมีความเป็นอยู่ดีกว่าเดิมเช่นเกิดในสกุลที่มั่งคั่งมีทรัพย์มากหรือเมื่อตายไปแล้วถ้าไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกก็จะเสวยสุขอยู่บนโลกสวรรค์ฉะนั้นอานิสงส์ของศีลจึงเป็นฐานรองรับเพื่อให้บุคคลยกระดับจิตก้าวสู่สมาธิอันประกอบด้วยปัญญามีวิมุตติเป็นสาระมีสติเป็นใหญ่จนสุดท้ายเนี่ยสามารถเข้าถึงพระนิพพานได้นะ วันนี้นะเป็นสิ่งที่อาตมาภาพนำธรรมะในเรื่องของศีลห้ามาฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อให้เกิดความปรองดองและก็ชี้ให้เห็นในแต่ละศีลแต่ละข้อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ฟังกันก็ นำมาฝากนะแล้วก็ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเข้าใจได้ตามที่อาตมาภาพได้นำเสนอแล้วในวันนี้นะ สุดท้ายนี้นะอาตมาภาพขอฝากกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ฟังรายการว่าขอให้ท่านนำหลักธรรมในทางพุทธศาสนาคือศีลห้าที่อาตมาภาพมาบรรยายแล้วในวันนี้ ไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตของท่านเพื่อให้เป็นการสนองนโยบายของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมในทางพุทธศาสนาหรือที่เรียกว่าโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าและการที่ชาวพุทธทุกท่านรักษาศีลห้าโดยสมบูรณ์และไม่ด่างพร้อยแล้วนั้นจะทำให้คนในชาติเกิดความปรองดองสมานฉันท์กันอย่างแน่นอน และจะเป็นเครื่องยืนยันว่าพระพุทธศาสนาของเราจะอยู่คู่กับประเทศไทยไปได้อีกยาวนานหรือตลอดไปก็ว่าได้ อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังรายการทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสบายใจทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าโดยพระมหาวิโรจน์คุตตวีโรวัดน้อยนางหงส์กรุงเทพมหานคร